Hi Hi เพื่อนๆ ฉันกลับมาแล้ว ฉันอยากจะบอกว่าเมื่อกี้ฉันไปกินพายของป้าเอมม่ามาแหละ และมันก็มีรสชาติที่ โคตรจะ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 ไม่อร่อยเลย ไม่รู้ทำไมวันนี้ป้าเอมม่าถึงได้ฝีมือตกแบบนี้นะ เฮ้ยปกติเขาก็ทำอาหารอร่อยอยู่ มากลับมาที่เกมของเราต่อ เจ้าแตงโมอยู่ใต้ต้นไม้เรียบร้อย แล้วก็เซตค่าของเจ้าแตงโมตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ต่อมาฉันจะต้องทำให้มันมีผลแตงโมเยอะๆเยอะๆ ใช้ตัวช่วย My Block สักหน่อย ตัวช่วยนี้จะทำให้ฉันสามารถสร้างฟังก์ชันหรือคำสั่งเพิ่มได้ โอเค เรา make a block หลังจากนั้นฉันต้องการจะโชว์แตงโมหลายๆผล ถ้าอย่างนั้นก็ตั้งชื่อมันว่า S H O W show แล้วก็ melon M E L O N show melon โอเค ทีนี้กดโอเคเลย ได้แล้วคำสั่งนี้ ลากบล็อกคำสั่งตรงนี้มาใส่ก่อน เพราะว่าฉันเป็นคนขี้ลืมสักหน่อย รู้สึกว่าผลเมลอนจะต้องออกมาตลอดเวลาใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้คำสั่ง loop ไปที่ control จากนั้นใช้คำสั่ง forever คำสั่งนี้จะทำให้มีผลเมลอนออกมาตลอดเวลาระหว่างที่ฉันกำลังกดเริ่ม ถ้าอย่างนั้นให้ใช้คำสั่งที่ wait 1 second คำสั่งนี้จะทำให้มันค่อยๆออกมาทีละลูก แต่ว่ามันจะออกมาได้ยังไงถ้าเราไม่ใช้คำสั่ง create clone of myself เห็นไหม ทีนี้เมื่อธงสีเขียวถูกคลิก ก็จะโชว์เจ้าแตงโม ให้อยู่ตำแหน่งที่เราต้องการ มีขนาดไซส์ 100% แล้วก็อันนี้ก็คืออันนี้ คำสั่งโชว์เมลอนของเราทุก 1 วินาที ก็จะมีเจ้าผลแตงโมแบบนี้โคลนออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ฉันว่ามันจะง่ายไปไหม ถ้าเกิดว่าแตงโมเหมือนเหมือนกันโผล่ออกมาเหมือนเหมือนกันหมด ฉันอยากจะให้เจ้าแตงโมผลต่อๆมามีขนาด แล้วก็ตำแหน่งที่กระจัดกระจายไม่ให้ซ้อนทับกัน แบบนี้น่าจะตื่นเต้นอีกหน่อย ใช้แล้วใช้บล็อกตัวช่วยไปที่ My Block เลือก Make a Block ทีนี้ใช้คำสั่งว่า set set size S I C S แล้วก็ E แล้วก็ A N N D set size and pos P O S ที่จริงมันย่อมาจากคำว่า position ที่แปลว่าตำแหน่งแหละ ทีนี้กดโอเคเลย เราได้ฟังก์ชันมาเพิ่มแล้ว อย่าลืมว่าเมื่อเราสร้างฟังก์ชันเสร็จปุ๊บ ต้องเอาฟังก์ชันไปใส่ก่อน ไม่งั้นอาจจะลืมก็ได้นะ เห็น set size and pose ตรงนี้ไหม ลากมันมาไว้ก่อนคำว่า wait โอเค เราก็มาสร้างฟังก์ชันนี้กัน แน่นอนว่าฉันจะทำให้ขนาดของแต่ละอันมันไม่เท่ากัน เซตขนาดหรอ ไปที่ look ทีนี้ใช้คำสั่งเดิมเหมือนกับตอนแรก set size to โอเค แต่ว่าฉันต้องการจะ random ใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้น random ก็ต้องใช้ตัวช่วยที่ operator เมื่อเราไปที่ operator แล้วเราเจอ pick random ลากมันมาใส่เลย ขนาดเต็มที่ของเราไม่เกินผลที่แสดงอยู่ตอนนี้ก็คือ 100% เพราะฉะนั้นหลังสุดก็ต้องเป็น 100% ให้ random ตั้งแต่ขนาด 20% ถึง 100% เป็นไงล่ะ ตำแหน่งจะมีแกน x ก็คือแนวนอน แล้วก็แกน y ที่เป็นแนวตั้ง ทีนี้เราก็เซตทีละอันไปที่ motion ใช้ set x to แล้วก็ set y to แบบนี้ก็จะมีแตงโมโผล่ออกมาจากตำแหน่งที่ไม่ซ้ำกัน แต่ว่าอย่าลืมนะ เราต้องการจะ random ก็ต้องใช้คำสั่ง pick random เริ่มจาก random ตำแหน่งแนวนอน เอาตั้งแต่ลบ180 ไปจนถึง 180 องศา แบบนี้มันก็จะโผล่มาตรงไหนก็ได้แนวนอน ทีนี้แนวตั้งเหมือนกัน duplicate เลย มันก็จะโผล่มาแนวตั้งไหนก็ได้ไม่ซ้ำกัน เท่านี้เราก็จะได้แตงโมอีกหลายๆผลที่โผล่มาแบบไม่ซ้ำแล้ว ถ้าอย่างนั้น ลองกดธงสีเขียวดูดีกว่า ว้าว เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้ว แบบนี้เจ๋งเลยว่าไหม แต่ว่ามันยังไม่จบหรอกนะ ฉันจะทำให้มันสนุกยิ่งขึ้นในคลิปหน้า